สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับ Have a News Day เวลาเพลินข่าวกับผมแบงค์ธนบัตรลิ้มธนสารนะครับ ถ้าเกิดพูดถึงผักครับหลายคนทราบดีอยู่แล้วว่าผักมีสารอาหารสูงมากแล้วก็เป็นอาหารที่มีประโยชน์นะครับแต่หลายคนอาจจะไม่ชอบครับอาจจะเป็นเพราะกลิ่นแล้วก็รสชาติเฉพาะของผักบางชนิดนะครับที่หลายคนอาจจะไม่รับประทานวันนี้จะพาไปรู้จักกับน้องคนหนึ่งที่มีชื่อว่าน้องน้ำใสครับน้องน้ำใสชอบทำอาหารมากแล้วก็เป็นเจ้าของเพจโอ้แม่สาวน้อยด้วยกับเมนูพิเศษวันนี้ครับเมนูลูกชิ้นผักรวมเมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆนะครับที่สามารถทำทานเองได้ที่สำคัญน่าจะทำให้การทานผักของหลายๆคนง่ายแล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้นเมนูนี้จะน่ารับประทานขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันครับ
วันนี้นะคะ น้ำใสได้ไปเจอปัญหาสำหรับเด็กๆที่ไม่กินผักค่ะ แต่เมนูนี้น้ำใสจะนำผักและก็ลูกชิ้นมารวมกันกลายเป็นลูกชิ้นผักรวมค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องมาทำสามเกลอกันก่อนค่ะ โดยสับรากผักชีค่ะ ใส่กระเทียมค่ะพริกไทยขาวค่ะ แล้วก็ตำให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่เราตำสามเกลอละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะนำมาขยำกับเนื้อไก่สับเลยค่ะ เราก็จะใส่แครอทลงไปค่ะ ถั่วฝักยาวสับค่ะ เราก็จะปรุงรสด้วย1ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ เกลือค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ล้างมือแล้วนะคะ พอเราคลุกเคล้าจนเครื่องปรุงไก่แล้วก็ผักเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งมันค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เรานวดส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำไปปั้นเป็นลูกชิ้นเลยค่ะ จะนำลูกชิ้นลงไปต้มเลยค่ะ พอต้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำลูกชิ้นตักขึ้นไปพักแล้วก็รอเสียบไม้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเสียบไม้ค่ะ หลังจากที่เราเสียบไม้ลูกชิ้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปย่างเพื่อเพิ่มความหอมเลยค่ะ เราก็จะต้องราดน้ำจิ้มที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะโรยงาที่เราคั่วไว้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
เนื้ออกไก่นุ่ม ผักกรุบกรุบกรอบกรอบมาจิ้มกับน้ำจิ้มหวานหวานเปรี้ยวๆโอ้พูดแล้วน้ำลายไหลเลย แต่ผักเนี่ยไม่ได้มีแค่ความกรุบกรอบเท่านั้นนะ ยังมีประโยชน์อีกมากมาย ยกตัวอย่างเช่นแครอทช่วยบำรุงสายตาให้เราดีขึ้นค่ะ ถั่วฝักยาวช่วยป้องกันหวัดได้ด้วย โห คุณประโยชน์มากมายขนาดนี้ น้ำใสอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองไปทำตามกันดูนะคะทำตามแล้วเนี่ยจะติดใจ ผักที่ไม่เป็นฝันร้ายอีกต่อไป
อร่อยมากเลยเป็นสาวน้อย
คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ไปเรียนรู้สำนวนภาษาอังกฤษเก๋ๆกันดีกว่ากับช่วง Words Around เป็นการเปรียบเทียบความรักกับความหวานของชอคโกแลต จะมีความน่าสนใจอย่างไรไปติดตามกันในช่วงนี้เลยครับ
อุ๊ย สวัสดีค่ะน้องๆ พบกับ Teacher Jenna ในช่วง Words Around นี่ Teacher Jenna กำลังจะทานชอคโกแลตพอดีเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Teacher Jenna จะนำแคปชั่นหรือว่าคำบรรยายใต้ภาพที่เกี่ยวกับชอคโกแลตมาฝากค่ะคำว่าชอคโกแลตนะคะ จริงๆแล้วออกเสียงว่า chocolate อีกครั้งหนึ่งค่ะ chocolate โอเค เรามาดูที่แคปชั่นแรกกันเลยนะคะ I love you more than chocolate. Really? I love you more than chocolate. Really? โอเค I love you ก็แปลว่าฉันรักคุณ more than แปลว่ามากกว่าอะไรคะ มากกว่า chocolate ทีนี้ค่ะคำแคปชั่นนี้กวนๆและน่ารักดีนะคะ เพราะว่าเราเติมคำว่า really เข้าไป เหมือนแปลว่าจริงๆ ฉันรักคุณมากกว่าชอคโกแลตจริงๆ โอเค มาดูที่แคปชั่นที่ 2 กันนะคะ I don't care what people think of me. Mosquitoes find me attractive. One more time ค่ะ I don't care what people think of me. Mosquitoes find me attractive. โอ้โห ยาวมากค่ะ มาดูที่คำแรกค่ะ I don't care แปลว่าฉัน no สน no care ไม่ care นะคะ ว่า people หรือว่าคน think of me คิดเกี่ยวกับฉันว่ายังไง เพราะอะไรคะคำต่อไปเลยค่ะคำว่า mosquitoes mosquito แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่ายุงค่ะ ยุงมันทำไมคะ find me ไม่ได้แปลว่ายุงหาฉันเจอค่ะ แต่แปลว่ายุงมองว่าฉันเป็นยังไงคะคำนี้น่าสนใจมาก ๆ ค่ะคำว่า attractive อีกครั้งหนึ่งค่ะ attractive แปลว่าหน้าตาดี มีเสน่ห์ น่าดึงดูด สรุปคือฉันไม่แคร์ค่ะว่าใครจะคิดกับฉันยังไง เพราะว่ายุงยังมองเลยว่าฉันน่าดึงดูดค่ะ แหมช่วงนี้ยุงเยอะซะด้วยนะคะ ต้องขอยืมมาเป็นพระเอกสักตัวแล้วค่ะเอาละค่ะน้องๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ช่วงนี้ใช้โซเชียลมีเดียกันมาก ก็อาจจะเกิดความเครียดบ้างนะคะ ดังนั้นการหาแคปชั่นดีๆ มาอ่าน ก็อาจจะสร้างกำลังใจหรือว่าความสุขให้กับเราได้ แถมแคปชั่นภาษาอังกฤษก็ยังทำให้เราได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ พบกับ Teacher Jenna ได้อีกครั้งในช่วง Words Around สำหรับวันนี้ Teacher ขอไปทานชอคโกแลตก่อน See you next time ค่ะน้องๆ บ๊ายบาย
คุณผู้ชมครับปัจจุบันเรามีหลากหลายวิธีทางการแพทย์นะครับที่จะช่วยให้ผู้ที่มีบุตรยากสามารถมีบุตรได้วิธีการทำเด็กหลอดแก้วคือหนึ่งในวิธีที่หลายคนสนใจครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม ปี 2521 เราได้มีเด็กที่กำเนิดจากเด็กหลอดแก้วขึ้นมาคนแรกของโลกเรื่องราวน่าสนใจนี้จะเป็นอย่างไรติดตามกันได้ในช่วงวันนี้ในอดีตครับ
วันนี้ในอดีตย้อนไปเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2521 ที่เมืองแมนเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษ หลุยส์ บราวน์ เด็กทารกเพศหญิงที่เกิดจากหลอดแก้ว ได้ถือกำเนิดขึ้นเป็นคนแรกของโลก โดยมีนักวิทยาศาสตร์การแพทย์2คน ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ คือ โรเบิร์ต เอ็ดเวิร์ด และแพทริก สเตปโท จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ประเทศอังกฤษ และก่อนที่จะมาเป็นหลุยส์ บราวน์ สาวน้อยเด็กหลอดแก้วคนแรกของโลก สองนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้ใช้ความอดทน มุมานะทำงานกันอย่างหนักเป็นเวลานานหลายปี เพื่อค้นคิดวิธีการนำเอาสุจิกับไข่ของมนุษย์มาผสมเทียมในหลอดแก้ว เพื่อให้ปฏิสนธิมนุษย์นอกครรภ์มารดา และหลังจากทดลองรวม 80 ครั้ง ที่สุดก็ประสบความสำเร็จ ปัจจุบัน หลุยส์ บราวน์โตเป็นสาวที่มีหน้าตาสดใส ผมยาวสลวยปกคลุมด้านข้างของหน้าผาก หัวไหล่ และใบหู เธอยังคงเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ของวงการแพทย์รักษาผู้มีบุตรยาก และเป็นต้นแบบแห่งความหวังของคนเราที่จะสร้างมนุษย์ต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2530 เมืองไทยได้ทำเด็กหลอดแก้วได้สำเร็จ โดยเราถือเป็นประเทศแรกๆในแถบภูมิภาคเอเชียนี้ ที่มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการเจริญพันธุ์ ถือเป็นความก้าวหน้าทางวิทยาการการแพทย์ของไทย ที่สามารถทัดเทียมกับอารยประเทศได้ เนื่องจากความรู้หลายๆด้านได้รับการพัฒนา เช่น วันนี้เรารู้ถึงวิธีป้องกันว่าทำอย่างไรไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อน รู้ว่าไข่ที่ได้มาดีหรือไม่อย่างไร จนได้เป็นที่ยอมรับทั้งอัตราความสำเร็จและมาตรฐานไม่แพ้ต่างประเทศ
ก็ถือว่าวิวัฒนาการทางการแพทย์ของโลกของเราก้าวหน้าไปมากจริงๆคุณผู้ชมครับและเด็กหลอดแก้วที่เป็นคนไทยคนแรกก็คือคุณปวรวิทย์ศรีสหบุรีปัจจุบันอายุ 33 ปีนะครับและตอนนี้เขาก็ได้มีครอบครัวแล้วก็มีทายาทสืบสกุลเรียบร้อยแล้วครับ และนี่คือทั้งหมดของ Have a News Day เวลาเพลินข่าวของเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามการผ่านช่องทางต่างๆของเราดังนี้นะครับ ช่อง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุก ติดตามพวกเราผ่านทางเว็บไซต์ www.altv.tv facebook.com/altv4 youtube.com/altv4 แอดเป็นเพื่อนกันผ่านทาง LINE @ALTV4 มีข้อความแนะนำติชมกันเชิญทางอีเมลเลยนะครับ haveanewsday@altv.tv วันนี้ผมแบงค์ธนบัตรลิ้มธนสารลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ